พระ ขนตาเธอนี่นะ งามแท้
แต่มันงาม งามเนาะ
ดัดเอานะลูก
ตามันบินนอน
ไผเอาให้ลูก ไผซื้อให้ ไผซื้อให้
แซลมอน เอ้ย ไปไทยบ่ ให้ไปไทยนะ
พออีอยู่บ่ลูก
ยันว่าเห็นแซลมอนใช่ดอก พออยู่นี่ไปส่งบ่
พออีอยู่บ่ลูก
แซลมอนจ้อยบ่ เออ เพื่อนแถวบ้านได้
มอนแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละ ทุจ้ากัน ทุจ้ากัน ย่านน่ะดี คนนี่แหละ คนบ่ได้เล่นนำผู้อื่นนี่
โอ้ย เงินนี่มาดีเนาะ ได้ขายโลดนี่
โอ้ มันฮู้ว่า <laughs> มันฮู้ว่าสิได้ขายบ่ อ่ะ ทุจ้ากัน ทุจ้าป้าลุง ทุจ้า เอ้ย งามแท้นี่ งามแท้เด้ นี่ หลานไผเด้นี่ <laughs> คือสีกว่าแท้ น้องไห้เลย น้องไห้เลย เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ฟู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  เห็นบ่ พอยูริเอาน้ำมะพร้าว
เลยเหรอ กล้าเข้ามาเลย
นี่ พอน้องนะ พอน้องเอาน้ำมะพร้าวมาให้ ไม่น่าเข้ามาเลยนะว่ะ วานนี้กินโออิชิ วานนี้ มันได้กินน้ำมะพร้าวไหม
เดี๋ยวมันอยากเอาสิ ป้าบักซิบมาแล้วแม่
ป้าบักซิบ เออ ป้าบักซิบแล้วว่ะ เออ ยกโป้แล้วว่ะ พี่สิ
ซิบเดี๋ยวโดดป้า
นี่ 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 ยกโป้สิ ป้าบักซิบ เออ
ให้พอยูริ
ป้าบักซิบให้พ่อยูริ บอกกัน ป้าบักซิบให้น้องเจนนี่ พูด พูด แต่ว่าถ้าเห็นนั่นเขามาเนี่ย หนีเลยค่ะ
แม่
โดยลูก
แม่อุ้มแม่
อุ้มไปใส่
จะลงมาแม่สิ
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ไผนะ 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 พ่อว่าไผนะ วาดไผในอู่พ่อว่าไผนั่นนะ
เจ็ดจ้ะ
หัวยองลงมาเลยค่ะ
เจ็ด
หัวยองท้องปุ้งมาเลยค่ะ มาดิ นี่ จ๊ะเอ๋ เออ มาดิ ดิ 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 เห็นบ่ อู้ อู้ สิปีนนะ พุ่น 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 จ๊ะ
เออ เงินตอดคนแกะมาแต่หน้าคนได้เฮ้ยน่ะ เป็นเงินไทยลงสตอรี่
แกะมาแต่หน้าพุ่นแล้ว ส่งไปหาแล้ว
แม่อากินแม่แม่
แม่มตัวไหน
แม่นี่
แม่ม แม่มน้ำบ้านเนี่ย แม่ม
แม่มตัวนี้บ่ แม่มนี่บ่ แม่มน้ำแม่ผู้
แม่มแม่
ตัวนั้นบ่เข้าแกะแกะตัวนั้น
เอาไปให้แม่จอยอ่ะ ให้แม่จอยเมียนนะ
มา มา มาเอาแม่มเลย
เอาเมียนมาต้อนได้พาเด้อ โอ้ ยังย่านอยู่ ย่านเรายังน่ะ เปะมักชิบให้เราแพงเลย ยังย่านเราอยู่ ญาติแล้วยังพูนน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เราไปป้าแล้ว
นี่เอ๊ะมันอีกน้ำติ๊ก
เราไปป้าแล้ว
จะไปละป้าแล้ว
ไปป้าแล้วผมตู้อ้วนนั่งกินน้ำข้าวงาบอยู่ผม <laughs> ตู้อ้วนนั่งกินน้ำข้าวงาบอยู่พุ่นน่ะ เห็นเนาะ
เอาลูกอ่ะ มาเอามาพี่แม่มนะ
ไอ้บิวไอ้บิวไม่ได้มาสนใจไปหรอกได้เหมยเล่นน้ำ
มา แล้ว
ฮะ โอ้ยละ เอาเมื่อตอนได้พาได้นี่
เอามากันยืนมากัน
ตอนได้พาได้นี่
กินเบิ่งนี่เบิ่งแซ่บบ่
เอาให้แม่จอยกินด้วยฮะ อ่ะอากินได้นี่จ้ะให้จอยกินบ่ ให้จอยกินเอาเจ้าตบตบตบเจ้าเอาช่วยชงทงทิ้งทง
ชูชี
นั่น
ว่านี่แต่ว่านี่
อืม
เออเป็นยังเลยเมื่อวานเออทำ
ว่าเวียดว่าเวียดอันนั้นเพิ่นเฮ้ย
นี่มันส่งมากเลยเฮ้อตอนแรกเคลียร์ประตูไปชนเขาเลย
อืม
ประตูเคยเลยดิ
วันนี้เราจอดอยู่ซื้อ บอกน้องลงมาด้วยลูกลงมาแม่เจนหั่นเนาะ ลงมาเจนนี่
ปัก ชิบ โอ้
อืม
ตายก็โล โอ้
บอกน้องลงมาดู
ลงมาแม่
น้องลงมาแม่ บุญนาน้องก็อยากลงผู้เบะปากเบะคออยู่อยากลงอยู่และกะ หมู่บ่เอาลงแล้ววะ
อ๋อ
เออ เงินเจนน้องแน่ดอก <laughs> ตูดไปบัดนี้ลูกเอาอู้ตูดไปผู้
ปักชิบ ตายโคโล ตายโคโลฮะ จบควรตื่นแล้วบ่านี้ปะลุง
จ้าเอ
สบายดีสบายดีสบายดีปะลุง
ทุจ้ากันทุจ้ากัน ทุจ้าเนี่ยทุจ้างามจ้าเอออ่ะตูดนี่ไปนะบ้านตูดนี่ไป ตูดไปลูกเออชุกไปชุกไปชุกนี่ชุก
ได้ได้นอนแล้วกะ
ชุกไปลูกเออคนเก่ง อือคนเก่ง
ยืด
เดี๋ยว
ปั๊บชิปสองคนเอาเถอะ
เมีย กินมักชิดานี่ แต่บอกกินมักชิดาเจ้า แต่เจ้า เออมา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 
ขึ้นมามันจะเริ่มถึงเอวเลย
โอ้
ยัง
เสียงให้เอ้า
เออใช่ไหม
อาปากเราไปกะ
เหี่ยว
เอา ถือ
อุ้ยวิวตัวเป็นยังหัวหยงหัวยองอยู่นะ
หัวยองต้องพุ่งดูจังไห้ยังนั่นน่ะ ให้ยังน่ะ เอ้ยบิวให้ยัง ไปถามดู เอ้ยบิวให้ยังหั่นดอก ไปถามดู เอ้ยบิวให้ยังหั่นดอก
เจ๊ไปเบิ่งดูเจ๊
ไผตีหั่นดอก
เจ๊ได้บ่
โอ้ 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 น้องเจน น้องเจนขี้ดื้อนะ เออ พูน พูน พูน
เกลือ
ถ้าได้ลงขี้ดินกะปัดเอาได้นี่ กวาดได้ กวาดบ่พอ
ใส่ไปชื่อนี่แหละ ป้าจอยบอกอยู่
กวาดบ่พอแล้วกะ
ว่านี่จะเป็นลม
นอนเม็ด
แดงอันจนนั่นเบิดบาน
แดงถ้าเฮาอบเสื้อยางนั่นนะ
แดงอันจนว่าจักว่านะ
จนเลือดแล่นที่หน้าเลย
อีหล่าอยากบ่ เปิดออกเลย นี่เด้
บิว อันนั้นเจ๊มัน
มา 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 เอ้า
เอ้า กินได้ทุกทีบัดนี้ เอ้า เก็บ
เก็บไปลูก เก็บแม่
ไป ไป ไปเก็บได้ น้องเจนเอาได้ฮะ น้องเจนเอาของอีหล่าได้ฮะ
ว่าลงน้ำเนี่ย
เอาบักดาไปให้ เอาบักดาไปให้แม่น้องเจนนะ เอาไปให้แม่น้องเจนเด้อ
เอาตาผาตะนมมาให้บ้านนี่ลูก เจนเอ้ย
ไปแม่เจน
มาให้เอื้อยนี่ลูก มาให้เอื้อยบ้านนี่ นี่ นี่ นี่
ไป ไปเก็บไป
เอื้อยบ้านเด้อลูก ให้ป้าจอยไว้ ให้ป้าจอย
โอ้ โอ้ย หัว
เอามา เอามา
เอาให้
เอามา เอามาได้เลย เอาบ่ได้วะเนาะ แล้วกัน
นี่ นี่
มาเนี่ย
ไปให้ป้าจอยไว้ ให้ป้าจอยไว้ ใช้ป้าจอย คนได้ป้าจอยนะ
มาพี่ดูมา ขอบใจเด้อลูกเด้อ บ่ไปได้ตัวนี้
<laughs>
น้ำมือนะลูก น้ำมือ เออ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อน้องเจน
เออ
หอมแล้วหอมมีเลย โอ้ย แจ๊กอีกแล้ว
พอดีเฮิมเลย
มันหอมค่ะ
คันมักซิดาพวกนี้นะแบบมันชุกแบบมันชุกแห้งแบบ
ยังลูก
บ่ได้แซ่บ
มันคืออะไรอ่ะ เนี่ย คืออย่าง อ๋อ อมขนมบ่
เอาออกได้ขนมมาลูก หวาน
หวานบ่แร่มบ่แร่มบ่ลูก บ่ อาบ่อยาก ถิ่มบ่ ถิ่มไหม ถิ่มบ่ มาอาถิ่มให้
บ้านเอาขนม 3,000 เผื่อเมื่อเนาะ สะสมรถลืมนะ
สะสม
มือข่อยเดี๋ยวพ่อข่อยมันก็คนเว้านี่ลูกเกียงเนาะ ข่อยไปลงลูกเลย
ยังนี่ มียังลูกออกกินนี่นะ
ข่อยพ่ออย่างนี้
บ่ลูก
ข่อยก็ลูก
อีหยังนะกินนี่
เกียงไง
ลูบและล้างเหรอ บ่ว่า ว่าจ๋า
ว่าง่ายๆ มันหนังมันเฒ่าแล้วมันลอก
จะเปลี่ยนเซลล์ใหม่ดิ
นางคำผ้าเพิ่นห้องเนาะ
เปลี่ยนเซลล์เลย พ่อนี่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไปใช้นะ น้องเจน
ไป
เจนเอ้ย
ไปนำเอื้อยบิวบ่
เจน เจนนี่ มาเล่นน้ำเบื้อวาดไว้ เล่นน้ำเบื้อวาดนาไว้
ไปนั่งใส่หมวกใส่แพรนะ
แซลมอนแซลมอนกับลูกเรา
อ๋อเหรอ
ใส่หมวกให้ผ้าเอาเสื้อพวกหัวเพียนะ
นั่นเดี๋ยวคุณเดี๋ยวพาเรามานะ ลูกบ่เดินไผก่อยกับ
เออ นุ่นบ่
เจนเจน
มาต่างหากบ่
โอ้เออมาต่างหากแล้วก็เอาขี่รถจักรเข้ามา
ขี่รถจักรเรามาคุณได้มาแต่ตลาดเนี่ย
มาแต่ตลาดแล้วแวะ
ไปยืนขึ้นแล้ว
มาในแม่ไปยืนอยู่ยังผู้เดียวนะฮะ ทางไหนจอย เอ้ย จอมยุทธเอ้ย
โอ้ยอันเพิ่นนี่ท่าเพิ่นย่างเนี่ย
อ่ะพี่พี่ เจน
นอนน้องนี่เออนอนเอากะ
ว่าห้าใส่เสือที่ธรรมดาแล้วห้าใส่เสือธรรมดา อายุแต่ว่าห้าใส่ นั่นนะมันแหบ
ก็ใส่เสื้อใส่เสื้อไหมโฟมข้างใน วาง
มาไว้ลูกมาไว้
แล้วก็ใส่เสื้อยางข้างนอกแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวข้างนอกอีกจนที่ได้ จนที่ได้นั่งแม่เขาว่า
มาไหม
เอ้ยอบไปแซกชุดหน่อยก็เกี่ยวข้าวอีกแล้วอ่ะ
มาไหมลูก จัดมาบ่ได้ใส่เอาเสือ
คือขี้ข้านด้วยเนาะแม่น่ะตอนถอด
พ่อบ่ใส่แล้วเหรออึดอัดได้ใส่
มันพ่อบ่ใส่แล้วก็มันก็คือเก่าหั่นนะ
แม่ลูกเห็นยัง
ขาวได้ขาวเลยเนาะ
เจน มันขาวแต่ตอนอบปะติ
เออหนังเหี่ยวเนาะมันเหี่ยวเอื่อย
เหือเฮาถือเดียงกับเขาแบบเดียวกับอันนั้นเวลาใส่ชุดแบบเฮาเกี่ยวเข่าอะนะ
เฮาแกะออก
คือโบกถอดอย่างเงี้ย
ขาวเกี่ยวข้าวเนาะ
เออมันพอผ่านไปชั่วโมงนึงเด้อบัดนี้
แหล่คือ
เกี่ยวเกี่ยวอยู่
แหล่คือเก่าติ
คนเคยพอกไว้เห็นว่าที่เขารีวิวมันพอกใช่หมอง วงกลมขาวจั่วนะ
มัน
จะพาไปเรื่องที่
อันว่าที่เขาโฆษณาครีมเขานะมันก็มันหันสีขาวแน่เนาะแบบว่าอบใหม่อะทายสินะขาวกับขาวคือกัน
เฮาเขากันน่ะ
แต่ว่า
ใส่ครีมแบบอบเนาะ
ใส่ครีมแล้วก็อบล้างออกแต่เขาอบบ่ได้ใส่ขาว
เมื่อกี้นี่เพิ่นก็ถามเรื่องครีมอีกแล้วเมื่อกี้นี่บอกว่าใบมันก็ใส่เห็นเบิดกลัวของมึงอยู่หั่นว่ะไปหาอะไรกลัวว่ะใส่อยู่ได้เพิ่นว่า
ใช่เช้าแดงเช้าแดงผสมกับอีนาอีมิจิไป
ยังไปค้นหาครีมได้เลยได้
ผู้สีขาว ผู้อีคุ้มน่ะ พอเห็นมันใส่นะขาวใส่อย่างนั้นกับขาวครีม
มาซื้อราคาถูกกว่านะสั่งราคาถูกมาก
หัวคุ้มน่ะขาวเนาะ
คนมันตั้งขาว
ใส่แต่ขาวมันแต่ไหนมาเด้อเนาะ
ช่วงนั้นมันใส่ครีมมันมาคือของนิมาในนั้นอันตะคีมันก็มาว่าคิวนะจะครีมนั่นน่ะ
เป็นกระปุกกระป๋องอัน
แล้วก็เป็นน้ำปั้มใส่ๆเจลนะ แล้วก็เป็นกระปุกนะ ขาวตอนนั้นลำหน้านั่นก็เบิ่งมันนะ
มันคือผู้ชายต่อค่ะ
อุ้ยมันใส่อย่างมันจะขาวเนาะ
อืม
ใส่ครีมทาผิวถึกๆอีก79นี่มันก็ขาวเลย
คนมันขาวเห็นอะไรก็ขาว
บางคนก็ใส่ชิต้าธรรมดาเนาะใส่ชิตงชิต้าก็อันที่ว่าอีหยังเขาเอิ้นชื่ออีหยังอันที่เจ้า
อืม เดี๋ยว บ่ได้นั่นดอกกันนะครีมทาผงทาผิวกัน
อันนี้ก็ขาวขาวใช่นะ
อ้าวลูกหลานมาพี่ไปสิเอาผ้ามา
บ่ได้ซีเรียสกับมันล่ะ นะมันให้กัดแขวแทนเงิน ไปเตะดากได้นี่
เอาขนมขาไก่น้อยมากินทุกวันแหละ
เล่นไหนกับพวกหลานอ้วนอ้วนว่าแล้ว
มันไปได้ไรดู
เจน
ว้าย
ดื้อแท้ลูก
มันหูว่าเขาจะไปจับเอามันน่ะมันนั่นนั่นได้มันดึกขนมใจเลย
เจนเอ้ย เจน เจนจ้า
มันเป็นอะไรเบื้องหน้าอีก
เราเป็นบิวเด้อบิวเป็นยังก็
มองหน้าทำไม หน้าทำไม
แต่ไม่ว่าต้นไม้ต้นกัน
มันเปล่าไม่ใช่มันมีพยะ อยากตำหู
ไม่ยากเลย
เอา ฮะ
ค่อยอยากที่ได้
เอาคือว่าแสบท้องแสบใส่
บอกเพื่อนอยากเขา
ไปให้ เอา
จีบต้น เสียงยัง
ตื่นต้นอีกไร
ตื่นต้นของ
เสียตื่นต้น
อ๋อต้นปวดเอาแฮะอ้าปากเนาะ
เจนเจนเอ้ย ไปใช้ลูกให้ตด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 จะเอาเงินให้นี่ เจนพ่อ
นี่ มันเปิดกล้องนะจ้อย
เจนเจ้าพ่อ
จ้อยช่องช่องช่องอ้าปากอ้าปากอ้าปาก ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออเบิ่งสิถ่ายให้ เอา
อ้าปากอ้าปากถ่ายรูป
เอาเอา
เบิ่ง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 
เปิดปวงเพิ่นนั่นไป
ยาดอกยาดอกจ้ะ ปัจจุบัน
ปวดเออจักบ่ลูกบ่
อยากกินน้ำข้าวอะไรปัจจุบัน
เออ
เอ้าคน
เอา เออ
หายคือช่างเด้ เขาไม่ได้เฮ็ดช่างกะ นอนเด้อกว่านี่นี่นี่เอาผ่านี่เอานอนนี่
จึ๊ด
นอนนี่
เอาเอาเพิ่นน่ะเฮ้ย
เอาเอา
อยากกินเอาเอาเพิ่นน่ะตายบาดนี่
อย่าให้แกะให้ได้นะ
ให้เอาเงินแกไปให้แน่เพิ่นให้เอาเงินผู้เพิ่นให้แน่ให้ไปจ้ะ
ถ้ากินได้นะ ถ้ากินได้
เงินแกไป
นอนนะแม่นี่กะห่วงย่างนี่นะ <laughs> บ่ ห่วงยังอันนี้
ห่วงเหี่ยวบ่เออเด้อเจ้าอย่าเหี่ยวเด้อเพราะว่าบ่ได้ใส่เพิ่นเออ
มานะแม่สิแกะให้กินเนี่ยเอา เงือบช้างงอกเลย เงือบคนว่ะ แม่สิแกะให้กินเนี่ยเอา ได้วัดได้คือ ได้ปากมัน
เด็กหน่อยมึงนี่เนาะมึงก็ฉลาดไวเถอะวะ
กินบ้านกินว่านมนี่นมมิลานี่
เจนเจน
พี่นมมิลามีอยู่ลูก
กินมานี่
กินวิตามินมันกับข้าวนั่นแหละยังสลัดอีกหน่อย
โอ้ยมันหย่ำตุบๆกินอิน
อันนั้นเนี่ยกินนะ
นี่สลัดนะ
อีวิวนะกินบ่ได้
กันหายหมอวาดกันเมื่อแก้อันของการหายหมอบ้านนะขนาดรับตาล่ะไอ้มันว่ะ เอ๊ะมันว่ะ
อันนี้มันกินได้แล้วหย่ำกินรสนี่หย่ำเพียวๆรส
พูดมันแบบมันตันๆเลยน้องเนี่ย
มันหย่ำเพียวๆรสได้นี่นะ
มาพี่ดูว่าพี่
เอาเจนนี่อ๋อโด
ระวังเอ้ ย no
ถ้าอันนี้ได้ให้ขึ้นกะตื่นจะรอกกูกะละ
ใจ เอาบัดนี้เอา
ไปเสีย
ผัก
น้องลูกละเจ้าเอื้อยเจ้าเป็นเอื้อยเจ้าก็คอยลูกละ
ระวังเอาเด้อย่า
มานอนพี่ดูไหม
ระวังเอาเด้อเจ้าน่ะเจมันสอน
เจ๊วาด มาทางนี้วาด
มาเจ๊เจ๊เจ๊ให้ป้าจอยมาโอเค
วาดเลย มาทางนี้ลูกวาด
เออทู
สอนใส่ละ
ชนได้นะ
อ่านโอ้ตามกันนะ
เอาคือกันแน่เอาคือกันแน่อย่าให้คือกันอย่า
ชิมพูคือกันแท้นี่
เฮ็ดน้อง
ชิมพูคือกันแท้นี่
น้องยังน้อยเอาบ่จักบ้านใหญ่แล้วบ้านบ่ทัน
ขณะน้องบริจาคอย่างได้หนักไง
น้องก็บ่ได้จักได้ลูกไปเสียดน้อง
เฮ้ยล่ะมานอนพี่ลูกมานอนแก่อาพี่ไว้ ไว้ลูกไว้ ไว้ได้จะมาเอาเจนนี่มานอนได้นี่มานอนนี่ ไว้อีหล่ามานอนไว้
นี่บ่อยากมานะ
ใช่ว่าอยากมาเล่นน้ำเจนนี่แม่นว่าอยากมาเล่นน้ำน้อง
เนาะ เอาไปนอนไปลูกไปไปนอนกินอิ่มก่อนไป
นี่มานอนกินอยู่ เด็กเอ้ยเด็ก
เจนนี่ กินมาดูนี่
โอเคโอเคอายับเลย
เจ๊เจ๊เจ๊มาแม่เอาเงินสิแก้ให้
พี่ เดี๋ยว
โอ้ มันหืนข่อยบุ้งแน่
กินมานี่
ว่านนี่แหละอันสีชัยเป็นเพื่อนให้กลัวเฮ็ดนี้ข่อยเอาไปห้องนะเพราะกันว่าเบิ้งไปกินโยเกิร์ตก็เอาโยเกิร์ตมาแลนน้ำมาแลนมาเผื่อจะต่อย
เป็นอะไร
แซ่บ
ปั๊บบักซิบ
พอได้ดอกกินได้ยังพอเพื่อสิกินอะไร หน่อยยังเด็กเพื่อสิกินอะไร
นอนดีๆลูกลูกว่าตกเลยลูก
นอนนอนนอนไป ไป ขึ้นมาจังสิขึ้นไปนอนจังสิลูก
นอนกินดีๆลูก
เออ
นอนจังสิ
อยากได้อันสวยแล้วค่ะ
นอนจังสิ นอนจังสิ มึงแน่แน่ป้อมนั่นน่ะป้อมนั่นน่ะมึงแน่ นี่ น่ะ จอมป้อม มีแต่อาปากใส่
พอแล้ว พอแล้วสองเทื่อ ทำชิดาปะ
ใช่ใช่เก็บให้น้องนะลูก
เก็บให้น้องลูกเก็บให้น้องเจนนะ ไว้ ของน้องไว้เก็บให้น้องนะไว้ลูกไว้ น้องน้องน้องว่ะเอ้ยเก็บให้น้องเลยลูก
อยากนั่ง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 
เจ้าอย่าดื้อไว้ลูกอ่ะ
เงิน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  นั่นน่ะ
เออเบิ่ง
กินปัดนั่งกัน
ใช่ปะ
นอนโอ้ยอยากนอนอยู่รุมโอ้ยอยากนอนจังชี้
ใช่ปะ เกี่ยวแล้ว <laughs> ว่าเลย เฮ้ย
ช่างกระดอกเรียแท้นี่ ฮะ เอาจอกเอา โรงแรมยันงานกินบัด ในงอกได้จังไง
เบิ่งลูกเบิ่ง
ในงอกเลย
ไปนอนนั่นน่ะ
น่ะหมอนหน่อย
นอนเทิงผู้ไว้บาดไป ผู้ผ่าเทิงผู้ไป
นอนเทิงมันยัง
เพิ่นอยากนอนไปสิ
บ่ดึกบ่ขึ้นสิแล้วพอจังบ่ได้โซฟาน้ำหมู่เนาะ พอจังบ่ได้โซฟาหมู่ดอก
บ่มักนอนโซฟาเนาะลูก บ่มักนอนโซฟาเนาะ
พอจังบ่ได้โซฟาน้ำหมู่อันนี้
อันนี้เลยค่ะ จอมป่วนนี่นะ
เปิดจะไปใช้แน่มึงเด้อบัด
ให้แก้ปองไม้นะเพิ่นมา
ยังไม่พอว่ะ
เฮ็ดหืนดูเห็นเด้อ เอ้ยสอนเด้
เย็นจ้อยๆเย็นจ้อยๆ
อันกันล่มนั่นอยู่หันแล้วบ่เทือได้แก้วกันมากันล่มอีกได้ล่ะ
บอกอ้าวคือดมด้วยฮะ
เอาจักแล้วกันจังว่าอยู่มันเป็นยังไงนี่วะ มาบ่เทือได้แก้วอ่ะ
เราก็บ่ได้ไปดอก
ล่มลงหันอีกว่าอันมาบ่นั่น
มันเบิดแล้ว
เพื่อนนั่นอันนี้ก็เลยให้เราลง
เออ
เบิดแล้ว
เราคือแบบนั้น
เบิดละ
จะเป็นอย่างนี้ว่าอยู่คือว่า แตะแตะ <laughs> อะไร
บาดสิดมติ
ล่มจนขาเขียว มาล่มบ่อนั้น เฮือนในแก้วอีกก็เลยมาฮอดบ่อนั้นเฮือนนั่นนี่แล้วก็เลยให้เราลง
ได้ผมใหม่แล้วบัดนี้
จักของเพิ่นของโตเบิ่ง
เรียไปเลย
ของป้าจอยได้ล่ะ
มันแนมหนาเฮ้ย
เอาไปให้พี่อ้วนไป ให้พี่อ้วนเด้อ พี่อ้วนเด้อเด้อ
มาให้แม่มาของแม่นะ ไปจักของเพิ่นของโต เบิ่งมือน่ะจับน่ะ
ไอ้ว่าเนี่ย
นี่ลงมานอนอยู่ดุมเนี่ย
อู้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 
ขี้หมักผมบ่เลยนี่นะ เห็นคุ้มมันใส่แล้ว
มันแผะ
เสียงยังเหรอ
เช็คตู้เย็น
เย็นมันตัด
ว้าเป็นใจตกใจจ้ะ
เนาะ เจ๊เนี่ยใส่บ่ได้
ระวังเลย ระวังเลย
พื้นเด้อพื้นเด้อ
โยนที่หัวเอ้ย
จะหม่ำไม่ให้ว่าเจน
เอ้ยก็ยังห่วงอยู่จังไหนเอจังไหนเออยู่
เจน เจนค่ะ
ฮะ
เจนค่ะ คุณแน่ประจอยหืนแขวเลย
เดี๋ยว เมียเมียลูกเมีย
ให้แม่อุ้ม
แม่อุ้มน้องซื้อ
มึงแน่น้องงงนะมึงแน่น้องงงนะ น้องงงนะ
ติ่งติ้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 ง
น้องงงนะ
แป๊บเดียวก็ให้อุ้มแล้ว
โอ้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  โอ้โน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 
เด้อ เห็นอันนี้เด้อน้องยังน้อยเด้ออย่าเห็ดเด้อ
ได้น้องออกแล้วน้องออกแล้ว ไม่เห็ดห่วงอีก
ไปอื้อบิวไปปะ
จ้ามันก็บ่ไปเล่นน้ำไผ่นี่ โอ้เท่าดากเฮิมอันนี้
ตู้ไปหน้าบ่
ป้าโอเคสำหรับป้าลงไอคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล
ชนกันชนกันเต้ง ให้ชนกันเด้อกั้บน้องเด้อ
วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวทองคือเก่าเด้อเนาะ
ชนกันเต้ง เต้ง
ไปแล้วสบายด
เต้นเต้นเต้ง
ีป้าลงบัดทุกคนเด้อโอ้ย